เอาละครับเพื่อนๆก่อนจะเข้าไปชมคลิปหลักเนี่ยคือผมก็มีแฟนเพจแล้วนะครับก็อย่าลืมแบบว่าเข้ามากดติดตามกันได้ได้นะสำหรับทางทางด้านแฟนเพจนะครับใครที่อยากจะดูคลิปหรือว่าดูเอยอยากจะดูเกมอื่นเนี่ยผมก็น่าจะ stream ในแฟนเพจก่อนละกันเลยครับอะไรแบบนี้นะครับก็ส่วน YouTube เนี่ยเดี๋ยวไว้เกมเศรษฐีแล้วก็เกมอื่นๆเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีส่วนใหญ่จะเป็นการลงคลิปแล้วก็เป็นเกมเศรษฐีเนาะถ้าเป็นคลิปเกมอื่นก็ก็ลงใน YouTube เหมือนเดิมนะครับส่วนเพจเนี่ยผมจะไลฟ์เกมต่างๆมากมายใครที่อยากดูเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับใครก็ใครเข้ามาเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามเพจหรือว่า อย่าลืมกดติดตามอของทางด้านช่อง YouTube ไว้นะครับก็ <laughs> โอเคขอฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับอ่ะไปชมคลิปหลักกันเลยครับ เอาละครับเพื่อนกล่าวสวัสดีเพื่อนชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว MRHot Gamer นะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Line เกมลิสหรือว่าเกมเศรษฐีของเรานั่นเองนะครับก็เป็นอีเวนต์ใหม่ของวันที่สิบวันอังคารนะวันที่สิบเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นเองนะครับก็เป็นอีเวนต์จี้นะครับเป็นอีเวนต์จี้ที่มีชื่อว่าอะไรเอ่ยกับดักสปริง อ่ากับปัก <laughs> ทุยกับดักดิชาร์จนะครับผมก็เป็นมี Black Audition ด้วยนะครับก็เป็นเวอร์ชันเดียวกับกับสปายนะครับแต่จะเปลี่ยนความสามารถนั่นเองเดี๋ยวผมจะพาไปดูประกาศก่อนนะว่ามาอย่างอ้าวประกาศจะไม่มานะครับโอเคผมพาไปดูความสามารถของจี้เลยแล้วกันนะครับ อีเวนต์เนี่ยมันอัพช้ามากเลยนะเพื่อนก็อัพอยู่ที่บ่ายสองกว่าเลยนะครับปกติมันต้องอัพตั้งแต่บ่ายหนึ่งครึ่งแล้วนะครับมันอัพประมาณบ่ายหนึ่งอ่าห้าสิบนะครับประกาศแค่ไม่มา อ่ากับดัก Discharge นะครับความสามารถได้ง่ายเลยเมื่อจบ turn นะครับโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะติดตั้งกับดักสปริงนะครับแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark ของฉันนะโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับก็เป็นคล้ายๆแบบว่าจี้แบบว่าผลกระทบบวกกับกระดาษสปริงนั่นเองนะครับอันนี้ถือว่าดีนะครับดีกว่าหลุมดำเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันทะลุหลุมดำนั่นเองนะครับก็คือหลุมดำเนี่ยก็ไม่สามารถกันได้สับทางด้านจี้นี้นะครับ อ่าถ้าสามารถวางหลุมดำกับจี้เนี่ยพร้อมกันอ่ะอันไหนจะออกก่อนก็แน่นอนนะครับคำตอบก็คือจี้ของทางด้านกับดักสปริงนั่นเองนะครับที่จะออกก่อนของทางด้านหลุมดำนั่นเอง แล้วก็เป็น Black Audition จะอยู่ที่ของทางด้านหกสิบห้าในการติดตั้งกับดักสปริงนะครับแล้วก็หกสิบเอฟเฟกต์ผลกระทบถือว่าเยอะนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยอะกว่าดาร์กเลนถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับเยอะกว่าไพ่หมีทาโร่อีกด้วยซับจี้นี้ก็เป็นจี้ของทางด้านเอาไว้เอา <laughs> เอาไว้ช้อนของทางด้านสายล้มละกันซับจี้นี้นะครับก็ถามว่าดีบ้างไหมซับผมนะก็ตอบได้เลยว่าอยู่ระดับที่ดีนะครับแต่ต้องลองไปเล่นดูอีกทีนะอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เอ่อ มันน่าจะเอาแบบอันนั้นเราใส่เข้ามาอีกเนาะอะไรอะไรวะยกเว้นค่าผ่านทางหนึ่งครั้งอะไรเงี้ยเออไม่สองครั้งก็ได้ถ้าหนึ่งครั้งเนี่ยผมว่าน่าสนใจเลยเป็นจี้ที่โกงเลยนะครับจี้หนึ่งสาม skill อะไรเงี้ยถือว่าโกงนะซับจี้นี้ แต่เขาใส่มาสอง skill นะครับ ก็ถือว่าโกง ก็ถือว่าดีมากแหละสับจี้นี้นะครับ ก็ ก็มีอีเวนต์แห่งความสุขนะครับ <laughs> ความสุขนะครับ เป็นการ login หรือว่าอะไรหรือเปล่านี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ วันที่สิบเนี่ยบ่ายหนึ่งถึงบ่ายหนึ่งครึ่งถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้านะครับ จะรับลูกบาศก์ infinity วันที่สิบเอ็ดจะรับแสงนะครับ วันที่สิบสองเนี่ยจะรับของท่านลูกบาศก์เพชรหนึ่งร้อยถึงหนึ่งพันนะครับ ก็เป็นการสุ่มเนาะ ส่วน แพ็กเกจสุดคุ้มพิเศษนี้ผมไม่ทันได้ไปดูเลยครับ กิจกรรมการเล่นอ่า Tourism Line Triple หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับอ่ะห้านะครับก็จะได้รับห้าสิบเพชรในการสุ่มนะครับ ก็คือเล่นอ่าห้าครั้งต่อวันเนี่ยแน่นอนครับเราจะได้มาสุ่มหนึ่งครั้งแน่นอนครับการันตีการสุ่มหนึ่งครั้งนั่นเอง ก็จะได้วัตถุดิบหรือเปล่านี้ผมก็ต้องไปลุ้นละ เอาละกันนะครับอะไรอย่างนี้ ให้เก็บสะสมของทางด้านสปริง A นะครับแล้วก็เป็นเครื่องช็อตไฟฟ้า A บวกนะครับสปริง A ใช้ถึงสามอัน แล้วก็เครื่องช็อตไฟฟ้าเนี่ยใช้ถึงสองอันนั่นเองนะครับเพื่อนำมาแลกเป็นวัตถุดิบเลือก S เนาะแล้วก็วัตถุดิบ S เนี่ยก็นำมาแลกของทางด้านจี้ข้างบนเลยนะครับเป็นกระดาษสปายนะครับก็เป็นกระดาษสปายธรรมดาสีแดง แล้วก็เป็นรองเท้ากับดักครับแล้วก็จี้ต่อมาเป็นกับดักดิชาร์จนั่นเองนะครับก็จะเป็นจี้หลักของ key หลักของอีเวนต์นี้นั่นเองเนาะก็มาเปลี่ยน Black Audition น่าจะแปดสิบเก้าบาทเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เก็บสะสมของทางด้าน R A บวกนะครับครบทุกสองอันเนี่ยจะนำมาแลกของทางด้านแสงได้ จะ ใช้ได้แค่สามครั้งแค่นั้นเหรอ แค่สามครั้งนะครับแล้วก็เป็นตั๋วสุ่มจี้สุดฮิตนะอันนี้ อันนี้ก็ A A แลกแล้วหายนะครับใครที่มี A เยอะเนี่ยค่อยแลกแล้วกันใครที่ยังมีน้อยๆเนี่ยก็อย่ามาแลกนะครับซับจี้นี้ก็เปอร์เซ็นต์เนี่ยศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์ จุดอะไรตามภาษาเขาแหละเออ และประกาศใหม่มันเนี่ย ประกาศมาแล้วนะครับก็ตามนี้เลยแล้วก็จะเป็นอีเวนต์รับ skill เสริมด้วยนะครับเมื่อได้อ่ากระดาษ discharge S บวกเนี่ยจะสุ่มรับหนึ่ง skill ข้างล่างนี้จะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเลิก skill ฝ่ายตรงข้ามนะครับถ้าเป็น Black Audition น่ะผมข้ามไป Black Audition แล้วกันจะเป็นเพิ่มเต๋าเนี่ยยี่สิบไอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาส เจ็ดสิบห้าน่ะทำลาย พลังการ์ดนางฟ้าที่ใช้ landmark นะครับแล้วก็ปิดอีเวนต์นะครับแน่นอนจะได้รับของจากด้าน S บวกหนึ่ง หนึ่งร้อยเพชรแล้วก็เป็น Black กับดัก discharge น่ะ S บวกจะได้อ่าสองร้อยเพชรนั่นเองนะครับก็คือเติมเนี่ยจะได้สองร้อยเพชรนะถ้าไม่เติมเนี่ยก็จะได้แค่ร้อยเพชรนะครับ แล้วก็เป็นแสงตามนี้เลย มีลูกอมดาวให้แลกเหมือนเดิมนะครับอีเวนต์การเล่นเอ่อ login เล่นนะครับวันจันทร์พุธก็เพชรเหมือนเดิมแผนที่ด่านรถไฟใหม่นะครับแล้วก็เป็น อ่า login ในช่วงระยะกิจกรรมตามที่ผมได้บอกไปนะครับอันนั้นแล้วก็เป็น เอ่อโปรโมชั่นพิเศษนะครับตามนี้เลย ก็ โอเคอีเวนต์นี้ถามว่าผมจะทำไหมผมบอกเลยว่า ผมไม่ค่อยชอบเล่นสายล้มเท่าไหร่นะแต่ก็อยากจะมีไว้อยู่แต่ก็ไม่ทำแล้วกันเพราะว่าผมมีกระดาษสปายเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแล้วก็อันนี้เป็น ตั๋วสุ่มเครื่องรางแบบสุดฮิตนะครับห้าสิบเก้าบาทมันสุ่มมันสุ่มสีจี้นี้เหรอแล้วอื่นๆมีไหมเนี่ยอ๋อและอื่นๆ โอเคเดี๋ยวผมขอจะดูอ่าดูประกาศแป๊บนึงนะครับ อ๋อสองดอนจะเป็นของทางด้านหมวกกระแพงเหล็ก S บวกแจ็คแพดโล่ S บวกไพ่ทาโร่หมี S บวกแกนแม่เหล็กหัวมุม S บวกนะครับถุงมือทำลายลูกเต๋า S บวกแล้วก็เป็นโดรนก่อสร้าง S บวกนะครับแล้วก็เป็น กรเขียนแบบผู้พิชิต S บวกแล้วก็โดรนก่อสร้าง วี สอง S บวกอันนี้คืออะไร อันไหนวะที่มันจะให้สุ่มอ่ะ อ๋อสุดฮิต นี่ไง ก็จะเป็นตามนี้เลยครับมีเยอะแยะมากมาย อันนี้จะเป็นหมวกนะครับหมวกเอยอันนี้จะเป็นแปนแปนก็จะเป็น <laughs> นะครับก็ตามนี้เลยแปนนะส่วนหมวกก็จะเป็นตามนี้ครับแล้วก็เป็นอ่าหมีหมีก็ตามนี้เลยนะครับมีตุ๊กตาหมีกอบลินนะ <laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็น แปนก่อนนะครับก็มีอื่นๆด้วยนะเพื่อนๆก็จะจะเพิ่งแบบไปซื้อเลยครับจะเพิ่งตัดสินใจไปซื้อนะแล้วก็มีสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับใครที่แบบว่าเอ้ยเปลืองเพชรอะไรเงี้ยเราก็มาจัดได้เลยนะครับอันนี้นะ เฮ้ยแล้วมีฟื้นฟูนางฟ้าด้วยว่ะเฮ้ยอันนี้ผมว่าน่าสนใจนะฟื้นฟูนางฟ้านะแต่มันสุ่มกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ยอันนี้เราต้องไปดูเลยครับแต่ผมขอไปดูแป๊บนึง ออฟรอบนี้น่าสนใจตรงฟื้นฟูเนี่ยแหละแต่ถ้ามันสุ่มสามสิบขึ้นไปเนี่ยน่าเล่นนะครับออฟฟื้นฟูจะเป็นยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบหรอถ้าได้สามสิบมาก็ถือว่าโอเคขึ้นเลยถ้าใครที่ไม่มีออฟใช้อย่างเช่นใครที่ไม่มีใครที่แบบว่ามีออกก่อตัดการ์ดแล้วนะครับแล้วก็ป้องกันหรือว่าจะเป็นเบิ้ลแล้วหรือว่าอยากจะเปลี่ยนออฟอื่นน่ะก็สามารถใส่ได้เลยนะครับสำหรับทางด้านอ่าอันนี้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับใครที่อยากจะ ลุ้นนะ โอเค แล้วก็อันนี้คือลูกบาศก์นะครับ จากครอบครัวนะเปิดไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะได้เท่าไหร่นะโอ้โหได้น้อยจังวะ <laughs> สามร้อยเพชรเองเท่านั้นนะครับเออได้น้อยมากรอบนี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวผมเปิดของนอนแล้วกันนะครับ นี่นะเป็นรูปบาศก์ปลากระป๋องแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ เอ่อ อะไรอีกไหมเอ่ย ที่เครื่องรางผมน่าจะหมดแล้วของดองนะ ก็เวนี้ผมบอกเลยว่าผมน่าจะไม่สุ่มนะครับน่าจะไม่ทำแน่นอน <laughs> อย่ามาป้ายยาให้ทำนะบอกเลยไม่ทำเนี่ยเพราะว่าเราจะไปรอดูการ์ดประจำเดือนดีกว่า หรือว่ามันมาแล้ววะการ์ดประจำเดือนอาจจะมาแล้วนะอาจจะเป็นสกาเลตก็ได้นะครับแต่มันกากเหลือเกินอ่ะงั้นผมรออย่างอื่นดีกว่ารอที่อื่นแล้วก็การ์ดอื่นดีกว่านะครับเพราะว่า ท้ายแล้วเนี่ย เก็บเพชรไว้แบบสุ่มสะใจดีกว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสุ่มอีเวนต์วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นกระดักดิชาร์จเองนะครับอัตราการสุ่มไอเทมน่ะ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นอ่าซื้อเหรอ บูโกโอเอสเอบนเนี่ยสองเปอร์เซ็นต์ A เนี่ยเก้าห้าอันนี้เป็นของน่าจะเป็นของซื้อนะครับส่วนการสุ่มจริงๆเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ว่าอยู่ที่อะไร อัตรา rate การสุ่มแล้วก็อันนี้ก็เป็นการสุ่มนะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอ เขาเรียกอะไรอ่ะอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นการสุ่มอะไรจะเป็นห้าสิบเพชรยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์อะไรตามนี้นะครับ Star Candy เนี่ยร้อยอมดาวก็ สามสิบ แล้วก็หนึ่งแสนโกก็สามเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะครับ อเวส อ๋อ Awaken Goblin Teddy Bear อันนี้น่าเป็นหมีอเวสนะอยู่ที่สี่สิบเลยนะครับเชฟ เชฟแบร์เนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ โอ้ แล้วก็เป็นเอ่อไดนะอันนี้น่าเป็นหมีทุบเต่านะครับ โอ้ Landlord แต่ละอันเนาะ Hermit อันนี้เป็นหมวกความเร็วไทเทเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนกันนะสงกรานต์ ศูนย์จุดสาม เนี่ย Black Hermit ดินจาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า Black Hermit อยู่ที่ สองสอง เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ Hermit โอเค น่าจะไม่มีอะไรมากนะอันนี้น่าจะเป็น แปนนะครับอันนี้แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะ อ๋อนี่เป็นการสุ่มทั่วไปโอเคประมาณนี้ในการอีเวนต์นี้นะครับไปละสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกคนนะครับสรุปอีเวนต์บอกเลยว่าแค่เข้ามาเล่นวันละห้ารอบก็พอแล้วเพราะว่าได้ห้าสิบเพชรนั่นเองนะครับก็เว้นน่าจะประมาณ สี่ห้า วันนะครับเก็บสะสมเพชรได้เลยนะฮะเว้นนี้ไปละบ๊ายบายเจอนะผม